ชวนส่องซุปตาร์กงยูลุคหนุ่มออฟฟิศเห็นแล้วอยากไปทำงานทุกวัน ยิ่งแก่ยิ่งหล่อ sugar daddy เวอร์สำหรับซุปตาเกาหลีใต้ กงยู กุงยู เจ้าของฉายา ลมหายใจแห่งภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก พระเอกในดวงใจของสาวน้อยสาวใหญ่จำนวนมาก ปัจจุบันอายุ 44 ปีแล้วแต่ความหล่อดีกรีความฮอตไม่มีแผ่วแฟนๆทั่วโลกต่างก็ตั้งตารออยากจะเห็นผลงานการแสดงในเร็ววัน ล่าสุดโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพของกงยูในลุคหนุ่มออฟฟิศ ดูหล่อเหลาภูมิฐานที่น่าคบค้าสมาคมด้วยมากๆ มีบอสหล่อแบบนี้ลูกน้องทำงานแบบลืมตายเลย จะหล่อเหลาบาดใจขนาดไหน ไปชมภาพเต็มสองตากันเลย